สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZone ที วี ครับ วันนี้อยู่กับผมนายไอซ์พอพลพงษ์ประจักษ์ครับ
ครับ และผมมิสเตอรี่นัทมนัสมัสะครับ
ครับ วันนี้ <laughs> ทำไมเราสลับกันนะวันนี้ สลับกันคนละที่เหรอ่ะสองผิดวิญญาณกันเลยทีนี้ จริงๆวันนี้เราก็สบายๆ
อือฮึ
จะเห็นเราสองคนบ่อยขึ้น
ครับ
มานั่งพูดกันบ่อยขึ้น
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นช่วงพบประชาชนอีกแล้ว
เอาไม่เอา เรียกได้ว่าธรรมดาเนี่ยไม่เอา
อ่า
เอาแบบ
เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าหลายคนสงสัย หลายคนสงสัยมีคนคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรที่ของคุณนัทเนี่ยต้องเป็นอะไรที่หื่นๆแน่นอนจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
<laughs> ใช่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยมัน
มันเป็น
หนักหนักกว่านั้น
นะ <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นวลีเด็ดที่
ของ
ของพิธีกรท่านหนึ่งหรือหรือเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเป็นนักพากย์เป็นนักดนตรีเป็นนักพูดตลกโอ้ยครบอ่ะนะคนเนี้ย
เขาเป็นคนที่มีความสามารถ
ใช่ใช่ใช่เราก็เผอิญไปติดเขามา
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราติด
แค่นี้ก็ติดแล้วแหละ
แค่นี้ก็ติดแล้ว
นี่ก็พูดกันทั้งออฟฟิศแล้ว
ทุกเทปจริงๆวันนี้เราก็สบายๆ
ครับ
นะครับมาพบประชาชนกันอีกแล้ว
ต้องบอกได้เลยว่า
<laughs> ถามว่าทำไมมาพบประชาชนบ่อย
อ่า
เอากันตรงๆเลยนะ
อืม
ไม่มีของ
ผมอยากจะบอกจริงๆนะ มันเป็นช่วงต้นปี
อ่า
เป็นช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันรอการเปิดตัว
ใช่
มันก็ยากที่จะหาอะไรเข้ามารีวิว
หรือใครอยากจะส่งอะไรมาก็ได้นะ
ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
ใช่แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆที่มีของตกหล่นอยากจะเอามาให้เราได้
ได้
unbox หรืออะไรก็เรียนเชิญ
ได้เลย
นะครับแล้วก็วันนี้ประเด็นหลัก
อืม
เราจะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องของ Sunday Special
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาในหน้าหน้าเว็บไซต์ Overclock Zone ของเรา
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมี Sunday Special มานมนานแล้ว
นมนานนม
มานมนาน
มานมหยามานมนาน
<laughs> ดีๆนะดีๆนะ
มานมนาน
อ่านานมากแล้ว
นานมาก
ใช่ก็จะเห็นอะไรแผลงๆอะไรแปลกๆหรืออะไรที่มันเป็นสาระ
ๆใช่
มาเยอะ
พิเศษพิเศษอะพูดง่าย
ใช่ ทีนี้วันนี้เราก็หยิบหยิบเรื่องนี้มาพูดกัน
ๆครับ
นะครับ มันจะมีส่วนที่พิเศษออกมาอีกจากเดิมอีกหน่อยนึง
ครับ
มันก็จะเป็นในส่วนของ Sunday Special ที่มันเป็นในส่วนของ Tablet
Tablet
ใช่
เพราะว่า
ครับ
ชั่วโมงนี้เนี่ย
ใช่
มันต้องบอกจริงๆและยอมรับจริงๆเลยว่ากระแสของ Tablet
ครับ
มันช่างแรงจริงๆแรงมาก
แรงนะ โอ้โหหันไปทางไหนก็มีแต่ Tablet
คือเอาง่ายๆเลยนะคนทั่วไปตอนนี้จับ Tablet ได้เกือบทุกคนแล้ว
ใช่
เพราะว่ามันหาซื้อง่ายราคาก็เริ่มมีให้เลือกหลายระดับ
ใช่
นะตั้งแต่ Tablet จีนเองโอ้เยอะ
เยอะ
เยอะ
ก็เป็นประเด็นที่เราเอามาทำเป็น Sunday Special
ใช่แล้ว
นะครับ ก็จะมีนักเขียนท่านหนึ่ง
ใช่
นะครับ ชื่ออะไรครับคุณไอซ์
เขาชื่อว่า
<laughs> เขาชื่อว่าเขาชื่อว่า Hypertech
Hypertech
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
นี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Tablet
คนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่า
ว่า
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยว่างั้น
แม่เขาเบ่งออกมาเนี่ย
ครับ
เขาคาบแท็บเอ้ยเขาจับ Tablet ออกมาด้วย
คือเกิดคลอดออกมาเนี่ย ถือ Tablet อยู่ในมือ
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งเป็นสมาร์ทโฟน
ไม่รู้ว่าออกมาท่าไหนท่าจะลำบาก
<laughs> แถวบ้านเขาเนี่ย
เออ
ต้องบอกได้เลยว่าในย่านชุมชนของบ้านเขาเนี่ย
เออ
มี Tablet ใช้ได้ก็ต้องขอขอบคุณเขา
ใช่แล้ว
นะครับสตีฟ จ็อบส์ที่ว่าแน่ๆ
อืม
เจอเขาเรียกอะไรนะ Hyper
Hypertech
Hypertech เจ็ดสิบแปด เข้าไปเนี่ยสตีฟ จ็อบส์ต้องต้องต้องยอมตาย
ต้องบอกคำเดียวเลยว่าตอมตายไปเลยเออตายจริง
<laughs> ก็คือเอ้ยเราเล่นถึงเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ตามมาหาที่บ้านนะยุ่ง
ผมบ้านผมมีกระเทียม
มีกระเทียมใช่ไหม
อืมกันผีฝรั่ง
โอ้โห
กระเทียมกลีบเล็กๆด้วย
เอาเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ที่ปาลงพื้นแล้วมันดังๆอ่ะ
อันนั้นมันคล้ายๆประทัดใช่ไหมแป๊ก
อืมไม่น่าอันนี้ไม่น่า
แป๊กนี่ที่ว่ามุกนะ
อันนี้ไม่น่าใช่ไม่น่าได้ไม่น่าได้
แป๊ก เออทีนี้
ก็ลืมลืมมันไป
กลับมาเข้าเรื่องของเราต่อ
ครับ
นะครับ เรื่องอะไรแล้วนะเมื่อกี้
เอา Tablet Sunday
อ๋อ Tablet Sunday Special นะครับ ก็ฉบับปฐมฤกษ์
อืม
ได้เปิดตัวไปแล้ว
ใช่
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าใครได้เห็นที่หน้าเว็บเนี่ยก็จะได้เห็นคร่าวๆกันไปบ้างแล้ว หรือบางคนอาจจะได้อ่านกันไปแล้วนะครับ ก็ในขั้นเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของ โอ เอส ต่างๆ ที่อยู่ใน Tablet
พื้นฐานเลยแหละเบื้องต้นเลย
พื้นฐานเลยนะครับว่าใครจะมี Tablet จะใช้งานยังไงควรจะใช้ โอ เอส แบบไหน
อืม
งบประมาณเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย
พื้นฐานการใช้งานเบื้องต้นเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่นะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังมองหา
ครับ
Tablet
ครับ
คนที่ยังไม่มีนะน่าจะมองหา Tablet แล้วก็ปี สองพันสิบสาม เนี่ยมีหลายเจ้าหลายแบรนด์
มาก
มากเลยใช้คำว่ามอม้าวอแหวน มากอ่ะ
มว
เยอะมากอ่ะ
เยอะจุงเบย
ใช่ เอ๊ะเยอะจุงเบย ก็เอาง่ายๆ เรามาสั้นๆ แล้ว
เอาสั้นๆเลยว่า
แล้วโปรโมทในช่วงนี้แหละ ใครที่อยากจะทราบข้อมูลหรือบางคนยังไม่ไม่ไม่รู้จัก
อ่ะ
Tablet อย่างเขาเรียกอะไรยังถึงแก่นของมันหรือ
อย่างซึกลึง
อ่าลึกซึ้งอืมปล่อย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 ซาวปล่อยซาวเองนะครับก็ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับว่า
อืม ใส่ซาวเองด้วย
Tablet มีกี่ระดับราคาระดับนี้สเปคเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วก็ OS นี้ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android หรือ Windows หรืออุ้ยอีกเยอะแยะที่ไม่คุ้นหูกันก็มี
อืม
นะครับก็ไปลองไปอ่านกันดู
คือไอ้ part แรกอ่ะเป็น
ครับ
part ที่พื้นฐานแต่มันจะมีอีกหลาย
ใช่
part
ครับ
ถ้าคร่าวๆแล้วเห็นเขาบอกเขาจะทำสักสิบ part ได้มั้ง
สิบ part
อ่ายาวๆกันไปเลย
ครับ
จะมาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆ
ทุกสัปดาห์
ใช่แต่ละ part ก็จะว่ากันไปว่าเอ้ยในส่วน part นี้จะว่าถึงอะไร
ครับ
ว่าถึงอะไรขยับไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนแหละครับ
ครับเข้าไปดูกันได้แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัย
ครับ
ก็เข้าไปโพสต์ไว้ใน Discuss ของ Sunday Special นั่นได้เลย Tablet Sunday Special ได้เลย
อ่าสมมุติว่าคุณอ่าน Sunday ที่ผ่านมาแล้วคือ
ครับ
part แรก
ฮะ
งงอะไรเข้าไปคอมเมนต์ที่
อ่า
Discuss
ใช่
แล้วเดี๋ยว part ต่อๆมา
เราก็จะเอามามาเพิ่มเติม
เขาเนี่ยก็จะทำการเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่
อธิบายให้กระจ่างมากยิ่งขึ้น
ครับ
อ่า
อ่า
เอาอย่างนั้น
ใครอยากรู้จักอะไรใครอยากรู้ว่าที่มามันเป็นยังไงเราก็
ครับ
จะจัดให้เลย
ครับ
นะครับก็โดยนักเขียนท่านนี้
ท่านนี้แหละ
ก็วันนี้เรามีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก
ก็แค่นี้จริงๆนะ
ใช่เนื้อหาหลักๆก็เข้าไปดูกันได้พอแล้ว
อืมก็
<laughs> ยังรายการยังไม่ปิดเลยเอออ่ะงั้นงั้นไปกันเลยดีกว่า
เออเหรอ จริงอ่ะ
ใช่พอละ
ไวจัง
มีมีอะไรเล่นเล่นสักสักสองสามฮาไหม
อื
หรือสักสองสามเปียก
ม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เป็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ เปลี่ยนแปลง
ยุคสมัยของวงการไอทีค่อนข้างชัดเจน
ครับ
เราไม่อยากจะพูดว่า Computer พี ซี เนี่ยถดถอยลง
อ่า
แน่นอนทุกบ้านยังมีอยู่แต่ถามว่าการเลือกซื้อการเลือกหามาใช้ในตอนเนี้ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแนวไปแล้ว
ยังมีอยู่ยังมีใช้อยู่ ครับ
โน้ตบุ๊กเองก็เหมือนกัน
ครับ
ค่อนข้างจะเปลี่ยนแนวไป
อ่า
กลายมาเป็น Tablet
ใช่
ไม่ว่าจะตัวขนาดเจ็ดนิ้วห้านิ้ว
สิบนิ้ว
เจ็ดนิ้วสิบนิ้วสิบนิ้วกว่า
ครับ อืม
ก็เป็นอย่างนั้นไป
ใช่
แล้วตอนนี้การ touch screen กับการใช้เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยความง่ายของการ touch screen มันมันดีกว่า
มันมันเข้าถึงได้เร็วกว่าง่ายกว่า
มันเข้าใจง่ายกว่า
สะดวกกว่า
ใช่จิ้มจิ้มไปวืบวับมันง่ายจริงๆอืมนะ
ครับ อืม ก็มีเพียงเท่านี้
ก็เท่านี้จริงๆ
ใช่ครับ
แต่ถามว่า Computer จะหายไปไหม
คงยังไม่หาย
มันไม่มีทางหายไปหรอก
ไม่หายไปอย่างแน่นอน
ไม่หายไปแน่นอนแต่ว่า
ครับ
มันอยู่ที่ว่าการเลือกใช้การเลือกซื้อ
ครับ
ของใครเป็นแบบไหนความต้องการแบบไหน
อ่า
ก็เลือกใช้กันไป
ใช่
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มี Tablet อยู่ในมือเนี่ยนะ
ครับ
แน่นอนอ่ะที่บ้านคุณไม่มีโน้ตบุ๊กก็มี พี ซี แหละ
ถูกต้องครับ ยุคนี้นะแต่อนาคตเนี่ยไม่แน่
อืม ยุคนี้
generation ใหม่เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้ พี ซี ก็ได้ อาจจะมาเห็นแค่โน้ตบุ๊กแล้วก็
อืม
Tablet
คือถ้า Tablet โน้ต
ต่อไป
Tablet หรือว่าโน้ตบุ๊กมันทำได้ครบจริงๆอ่ะทำงานได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะถ้ามันตอบโจทย์ได้หมดนะ
อ่า ใช่
ยุคนั้นเป็นยุค Tablet
ใช่
แต่ผมว่าไม่ใช่ปีสองปีนี้แน่นอน
ใช่ใช่ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยในส่วนของ Tablet Sunday Special
คุณมีอะไรจะพูดเรื่องกิจกรรมที่เราร่วมสนุกกันไหม
กิจกรรมที่
สักหน่อยสักหน่อย
ร่วมสนุกอ่ะ
อืมบางคนยังงงๆอยู่จริงๆ
ตอนนี้ตอนนี้บางคนก็งงอยู่ แล้วก็บางคนก็เชี่ยวชาญแล้ว ผมใช้คำว่าเชี่ยวชาญเลย
บางคนนี่รู้เลยว่าพอจะเดาออกเลยอะว่าไอ้ของรางวัลเนี้ยมันมาอยู่เทปไหน
อ่า นะครับแล้วก็
ไม่ธรรมดา
หลายคนสงสัยว่าทำไมเวลาเราโพสต์แล้วก็ได้ผู้โชคดีเสร็จแล้วเราต้องลบออก
อืม
อันนี้เราเราต้องการที่จะให้การเล่นกิจกรรมครั้งต่อไปเนี่ย มันค่อนข้างที่เหมือนกับว่าหาได้ยากขึ้น
อืม
ไม่ใช่หาได้ยากขึ้น คือถ้าสมมติว่าเราไปโพสต์ไว้ที่ไหนอ่ะ มีคนตามลายแทงได้ไง
ได้
พอตามลายแทงไปปุ๊บก็จะรู้เลย
จะรู้เลยว่าไอ้คนคนเนี้ย
โพสต์ไว้ที่ไหน
โพสไว้ที่ไหน
โอ ซี Zone ที วี เนี่ยโพสต์อยู่ที่ไหน
คือถ้าเกิดไปตาม OverclockZone TV เนี่ยรู้หมดอ่ะ
ใช่ ทีนี้จะทำให้คนอื่นที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลหรืออะไรเสียโอกาสไป
อืมใช่ใช่
นะครับ ก็อยากให้กระจายของรางวัลกันทั่วถึง แล้วก็
คือผมว่าแหละครับถ้าใครที่ได้ไปแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ
คุณไว้ได้ไปยัง
ยังเลยครับ
<laughs> โอ้ยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย วันนี้พอดี
เออ
บอสผมใจดี
อ๋อ
ครับพาไปถอยรถ
คันใหญ่ใช่
คันมันเริ่มนะ
<laughs> รถจอดขวางทาง
ขวางทางก็เอ้ยไอ้มึงไปถอยหน่อยดิ
ถอยหน่อยดิรถเข้าบ้านเข้าหมู่บ้านไม่ได้ว่างั้นโอ้ย
เออ สบายไป
เออ ตัวเบาเลย
ไม่รู้จะกินอะไรเลยทีเดียวนะครับเดือนเดือนนึงก็จะแย่อยู่แล้ว
เออ
ก็ยังหาเรื่อง
มาม่าบ้านผมมี
กลัวว่าจะไม่มีปัญญากินมาม่าด้วยอะดิ
ไร
อยู่ดีๆไม่ชอบ
ปลากระป๋องตอนน้ำท่วมปีที่แล้วผมผมยังมีอยู่นะ
เหรอ
เออ
พอได้นะ
ก็ได้อยู่
ถ้ากินปลากระป๋องทุกวันเนี่ยผมว่าสักสักวันมันต้องมีครีบอ่ะมันต้องมันต้องว่ายน้ำกันเร็วขึ้นน่ะ
ไปได้ใช่ไหมเออ
เออมันต้องดีขึ้นน่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อสุขภาพ
ครับ
เป็นสุขภาพที่ราคาแพงมาก
คุณไปถอยจักรยานมาว่างั้น
ใช่
โอ้โห นี่ยอมเอารถเก๋งไปแลกกับจักรยานเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเชื่อกันไปได้ก็ถ้าใครเจอกันระหว่างทางก็ทักทายกันได้
อ๋อ เออ ทักทายกันได้นะครับ
นะครับ
แล้วก็ชวนเขาไปที่มืดๆได้
ครับ
อ่า เอาคมแฝกฟาดไปข้างหลัง เอาจักรยานไปเลย
ผมไม่ไปคนเดียวอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมไปกับทีมงานของผม
เออ
ค่อนข้างจะตัวใหญ่อยู่
เพราะช่วงนี้ก็รณรงค์ปั่นจักรยาน
ใช่
อ่า รักโลกร้อน
ครับแต่ว่าปั่นกันให้ปั่นกันให้เป็นที่เป็นทางนิดนึง
ไม่ช่วยผมหน่อย รักโลกร้อน
นะ รักโลกร้อนจะบ้าเหรอโอ้ทุย
เออเออ
อ่าโอเคนะ
เออ
น้องเนยน้องเนย
ได้ ต้องเหนื่อย
อืม น้องเนยค่ะวันนี้ น้องเนยใช้ อะไรอะไรนะวันนี้แม่น้องเนยให้ไปซื้อแกงเขียวหวานไก่
อ่า
น้องเนยเห็นว่าน้องเนยคิดว่ามันโลกมันร้อนน้องเนยเลยไม่ใช้ถุงพลาสติก
เออ อืม
ก็เลยถือถุงผ้าไปให้แม่ค้าเขาบอกว่าตักใส่ถุงผ้าได้เลยถึงบ้านไม่มีน้ำเลยค่ะ
อืม ก็กินแต่กลับพอดีครับ
เออโชคดีมึงไป <laughs> สบายแล้ว
เออ
เออ
โอเค
ก็ติดตามครับสำหรับ
ครับ
Sunday Special Tablet ในส่วนของการอธิบายพื้นฐานจนเข้าขั้นที่เข้าใจเลยแหละ
ใช่ ครับโอเค
ถ้าไม่เข้าใจก็ ก็ไม่เข้าใจ
ก็ถามมาได้ใน Discuss
อ่าอ่า
อ่า ก็ น่าจะเพียงพอเลยเท่านี้แหละ
พอ
อืมแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าเนาะ
ครับ
เราคงมาเรื่อยๆนะครับยังยังไม่ไปไหน
ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีอะไรแบบ เลอะเทอะ
อ่า
พูดง่ายๆแต่แต่จะแฝงด้วย
โอเค สาระ
สาระ
นี่เราไม่ทิ้งแน่นอนสาระ
ใช่
โอเคครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมนายไอซ์ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็เจอกันใหม่เทปหน้า
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ